ราศีที่ในช่วงนี้เปลี่ยนงานแล้วปั้งได้แก่ชาวราศีมิถุนฟันธงครับ คือชาวลัคนาราศีมิถุนคุณต้องทราบว่าเวลานี้เป็นรอยต่อของการเปลี่ยนแปลงนับตั้งแต่เมษายนปีสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จนถึงสิบสองพฤษภาคมปีนี้ ดาวการงานของชาวราศีมิถุนจรเข้าเรือนวินาศมันคือจุดเปลี่ยน มันคือทางตันของทางเดิม วินาศแปลว่าเปลี่ยนแปลงกรรมะจรวินาศงานเป็นวินาศจรแปลว่าสภาพเดิมๆไปไม่ได้ไปไม่ดีเหมือนเดิม ดังนั้นคุณอาจจะเปลี่ยนงานหรือเปลี่ยนรูปแบบเปลี่ยนยุทธศาสตร์เปลี่ยนแพ็กเกจจิ้งเปลี่ยนแนวทางเปลี่ยนจากระบบที่เคยทำเคยมีเคยเป็นอย่าไปยึดติดอย่าติดกับดักของความสำเร็จในอดีตมันจะไปไม่ได้ประกอบกับในเวลานี้เลย ดาวอังคารซึ่งเป็นดาวตัวแทนของความกล้ากล้าคิดกล้าตัดสินใจเด็ดขาดที่จะเปลี่ยนแปลง เป็นจุดที่ดีมากตั้งแต่ ยี่สิบห้ามกราคมที่ผ่านมาจนถึงประมาณกลางๆพฤษภาที่จะถึงนี้ ก็ตรงช่วงนี้แหละเป็นห่วงช่วงเวลาแห่งการเปลี่ยนแปลง จึงจะนำไปสู่ ผลดีในดวงชะตาสำหรับในเรื่องการงานครับเอาละครับด้วยเหตุผล ทั้งหมดทั้งมวลที่ว่ามานี้จึงนำมาเป็นบทสรุปในทางโหราศาสตร์แบบฟันธงที่ว่าราศีที่ในช่วงนี้ เปลี่ยนงานแล้วปั้งได้แก่ชาวราศีมิถุนฟันธงครับทางโหราศาสตร์แบบฟันธงที่ว่าราศีที่ในช่วงนี้ เปลี่ยนงานแล้วปั้งได้แก่ชาวราศีมิถุนฟันธงครับ
อย่างที่บอก